มีแต่ลิฟที่เอากูลงไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เอาทีมกูลงไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เอาทีมกูลงหงอยู่หัวตารางแอคไว้อย่าเสียทรง
นงยิงออกยังเอาผมไม่ลงเลยโอเวอร์หลกไม่ได้ลงผมงงเลย เห็นยิงชงทางฟังดูทรงทางกูยังได้ถ้วยกูงงเลยแล้วแม่งล่างทรงขนงแล้วไงเต้นแก้ไก่ทำมึงงงแข็งแค่ไหนก็ไม่ไหวคงเก็บทรงให้ไปจบลีกได้เลยพวกกูพญาหงส์
ตีกันตรงไหนพี่
มีแต่
เว้ย
ที่เดิม
ลิฟที่เอากูลง โค้ชกูชื่อสล็อตทำทีมเป็นกอจนกูงง
เย้ 2-1
ก็มีแต่ลิฟที่เอากูลง
ไม่ไหวพี่กูว่ะ
พรีเมียร์ลีกปีนี้สงสัยทีม
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม MC ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นเดินชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือนทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตี อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน 18 ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชาร์ตแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them dick red by your mama lipstick. You should watch her cut because she had a big clit.
Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with this bitch because your mama pussy not that delicious. กูมีอีก10กว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบ สร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือก ประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
เอาควยกูไปอมเหมือนกับโบตัน เจอกูฟาดหน้าถ้ากูโฮมรัน จบเกมนี้กูไปเป็นโชกุนการเป็นเจ้ายุทธภพเหมือนในโยกังในเวลากูเสพสมตอนกูโอนตัง อีดอกจุกจิกนี่ก็โทจังทำตัวเป็นปกติอยากจะโดนฟัน กูเลยต้องเข้าไปพิสูจน์ว่าเธอโกนยัง เหมือนกับผีหลอกพวกมึงโดนอำปิดคดีก่อนเหมือนกับโคนัน อยู่ในศึกนี้ไม่มี report นัดเดี๋ยวมีจอดส่งเป็นโลกัน ช่วงนี้มันเงียบไปหรือเปล่า ขอเชิญศัตรูทั้ง10ทิศเข้ามาโรมรัน พิมพ์คำว่าควยลงในคีย์บอร์ด หวังว่าสมองมึงจะโตทันเจอกูจ้องจะปล้นสะดมมึงเหมือนกับโรมัน พวกกูเข้าไปเจาะระบบมึงเหมือนกับโทจัน ต้องขอโทษที่รัศมีของพวกมึงโดนบัง เพราะพวกกูมากันเป็นแก๊งแต่งตัวด้วยโทนดำ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถูกกำหนดชะตาเพราะมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาก็ไพ่บนมือกูมีแต่โพดำ พวกกูดูกัญชาบนที่นั่งข้างบนบัลลังก์แล้วมึงจะเอาสักกี่กิโลกรัม
อ่า กูใส่เต็มชุดยุทธภพครบสลึงมึงทำตัวโคตรบัดซบไม่อยากคบคนอย่างมึงจดใส่กระบาลให้มึงจำไว้อย่างหนึ่งใครอยู่ช่วยตอนมึงล้มให้มึงจำไว้อย่าลืมรสชาติจากยาไม่จะรู้ว่ามันขมแต่มันคายทุกรสทมทำให้กูนั้นอยากกลืนผ่านความหนาวผ่านร้อนผ่านฝนแล้วกูยังคงอดทนจนผ่านวันผ่านคืน
ปล่อยพลังใส่เหมือนกับโกหังไอสัตว์นี่ KA ไม่ใช่ดงบัง พวกมึงเตรียมย้ายสำมะโนครัวเพราะแท็กนี้ทำมึงซึ้งในมโนธรรมที่แรปในเพลงมันมีบางทีต้องขออภัยขอโทษที่ทำไม่ต้องสงสัยก็ว่าทำไมไอ้พวกนี้โฟจัง จะกังวลอะไรเพราะของทั้งหมดที่กูต้องใช้กูเก็บเอาไว้มันอยู่ในโกดังเธอเดินมาพร้อมกับชุดเมทแถมผูกในโบดำเธอชอบเวลากูปล่อยโฟสตูดิโอพังแบบกูเหมือนกับกายกรรมเวลากูโยนคำแน่นอนกูรู้ว่าใครเจ๋งกูมีลำโพงฟังพวกมึงไม่เหมือนกูสักนิดพวกมึงจงจำถ้ามองหาถาดอยู่บนซิงค์อยู่ในโซนยำทำได้ทุกอย่างอย่างที่คิดเพราะกู so fun ถ้าไม่ใช่กูที่พิชิตก็ต้อง no one
กูใส่เต็มชุดยุทธภพครบสลึงมึงทำตัวโคตรบัดซบไม่อยากคบคนอย่างมึงจดใส่กระบาลให้มึงจำไว้อย่างหนึ่งใครอยู่ช่วยตอนมึงล้มให้มึงจำไว้อย่าลืมรสชาติจากยาไม่จะรู้ว่ามันขมแต่มันคายทุกรสทมทำให้กูนั้นอยากกลืนผ่านความหนาวผ่านร้อนผ่านฝนแล้วกูยังคงอดทนจนผ่านวันผ่านคืนหัวใจของฉันนั้นมันชินชาหรือลงเข้าไปในจิตวิญญาณมนุษย์ไม่พ้นกับคำนินทากูให้เขาคิดเหมือนกับนิทาน Like Man in Black กูยังกับนินจาวิชาตัวเบาแต่พวกกูบินมามึงด่าใครไว้นะกูได้ยินมาเหมือนพวกมึงเพียงคนไปกินยา